ประนมกรแนบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไท้ อภิวาทด้วยเสียงเกล้าเนาจิตใจ เบญจางคประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเลิศแก่งกล้า เลิศพระธรรมท่าเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วหล้าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวงศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อ พระปัญญานันทมุนี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยศักดิ์ศรี เจ้าอาวาสวัดปัญญานันทาราม พระมหาสมพงษ์กันตะธัมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมราหุล ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูป ธรรมะสวัสดีแด่คณะสามเณรทุกรูป และเจริญพรเปยัญญาติโยม อุบาสก อุบาสิกา สาธุชนทุกท่าน กระผมสามเณรวรพัฒน์อมรปาน เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปด พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบ ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย สารายตนวรรค อุปวานะสันติกสูตร ว่าด้วยพระอุปวานะ ทูลถามธรรมที่พึงเห็นเอง ครั้งนั้นท่านพระอุปวานะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ นั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาค ดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าธรรมเป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนด้วยตนเอง ธรรมเป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ พระธรรมจึงชื่อว่าเป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน พระผู้มีพระภาคตรัสต่อว่า อุปวานะ ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้เห็นรูปทางตาแล้ว เป็นผู้เสวยรูป เสวยความกำหนัดในรูป และรู้ชัดถึงความกำหนัดในรูป ในภายในซึ่งมีอยู่ว่า ความกำหนัดในรูป ในภายในของเรามีอยู่ การที่ภิกษุเห็นรูปทางตาแล้ว เป็นผู้เสวยรูป เสวยความกำหนัดในรูป และรู้ชัดถึงความกำหนัดในรูป ในภายในซึ่งมีอยู่ว่า ความกำหนัดในรูปในภายในของเรามีอยู่ อย่างนี้แล อุปวานะ ธรรมจึงชื่อว่าเป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ภิกษุลิ้มรสทางลิ้นแล้ว เป็นผู้เสวยรส เสวยความกำหนัดในรส และรู้ชัดถึงความกำหนัดในรสในภายใน ซึ่งมีอยู่ว่า ความกำหนัดในรสในภายในของเรามีอยู่ การที่ภิกษุลิ้มรสทางลิ้นแล้ว เป็นผู้เสวยรส เสวยความกำหนัดในรส และรู้ชัดถึงความกำหนัดในรสในภายใน ซึ่งมีอยู่ว่า ความกำหนัดในรสในภายในของเรามีอยู่ อย่างนี้แล อุปวานะ ธรรมจึงชื่อว่า เป็นธรรมที่เป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ภิกษุรู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว เป็นผู้เสวยธรรมารมณ์ เสวยความกำหนัดในธรรมารมณ์ และรู้ชัดถึงความกำหนัดในธรรมารมณ์ในภายใน ซึ่งมีอยู่ว่า ความกำหนัดในธรรมารมณ์ในภายในของเรามีอยู่ การที่ภิกษุรู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว เป็นผู้เสวยธรรมารมณ์ เสวยความกำหนัดในธรรมารมณ์ และรู้ชัดถึงความกำหนัดในธรรมารมณ์ในภายใน ซึ่งมีอยู่ว่า ความกำหนัดในธรรมารมณ์ในภายในของเรามีอยู่ อย่างนี้แล อุปวานะ ธรรมจึงชื่อว่า เป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้ว เป็นผู้เสวยรูป แต่ไม่เสวยความกำหนัดในรูป และรู้ชัดถึงความกำหนัดในรูป ในภายใน ซึ่งไม่มีว่า ความกำหนัดในรูป ในภายในของเราไม่มี การที่ภิกษุเห็นรูปทางตาแล้ว เป็นผู้เสวยรูป แต่ไม่เสวยความกำหนัดในรูป และรู้ชัดถึงความกำหนัดในรูป ในภายใน ซึ่งไม่มีว่า ความกำหนัดในรูป ในภายในของเราไม่มี อย่างนี้แล อุปวานะ ธรรมจึงชื่อว่า เป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ภิกษุลิ้มรสทางลิ้นแล้ว เป็นผู้เสวยรส แต่ไม่เสวยความกำหนัดในรส และรู้ชัดถึงความกำหนัดในรส ในภายใน ซึ่งไม่มีว่า ความกำหนัดในรส ในภายในของเราไม่มี อีกประการหนึ่ง ภิกษุรู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว เป็นผู้เสวยธรรมารมณ์ แต่ไม่เสวยความกำหนัดในธรรมารมณ์ และรู้ชัดถึงความกำหนัดในธรรมารมณ์ ในภายในซึ่งไม่มีว่าความกำหนัดในธรรมารมณ์ ในภายในของเราไม่มี การที่ภิกษุรู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว เป็นผู้เสวยธรรมารมณ์ แต่ไม่เสวยความกำหนัดในธรรมารมณ์ และรู้ชัดถึงความกำหนัดในธรรมารมณ์ ในภายในซึ่งไม่มีว่าความกำหนัดในธรรมารมณ์ ในภายในของเราไม่มี อย่างนี้แลอุปวานะ ธรรมจึงชื่อว่าเป็นธรรม เป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นของภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสงไขย ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้าธรรมะสวัสดีครับ